ทีนี้เรามาดูเรื่องของผลกระทบนะครับต่อเรื่องของการที่สหรัฐเนี่ยจะมีการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้านะครับจากแคนาดาเม็กซิโกถึงจะเลื่อนไปแล้วก็ตามแต่ยังคงมีอยู่นะครับกับจีนเพิ่มเติมขึ้นสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง ทางด้านคุณเกรียงไกร เธียรนุกุลครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ประธานกรรมการนะครับการประชุมร่วมภาคเอกชน3สถาบันก็คือกกร.บอกกกร.เองยังคงประเมินนะครับการเติบโตเศรษฐกิจไทยในปีนี้ว่าจะมีการขยายตัวได้ประมาณ 2.4 ถึง 2.9% มูลค่าการส่งออกขยายตัวได้ 1.5 ถึง 2.5% อัตราเงินเฟ้อปรับตัวขึ้นนะครับ 0.8 ถึง 1.2% ทีนี้สงครามการค้ารอบใหม่เนี่ยเริ่มต้นแล้วนะครับอย่างน้อยที่สุดก็กับ3ประเทศเม็กซิโกแคนาดาและจีนท่ามกลางการตอบโต้สหรัฐด้วยโดยสหรัฐประกาศจะขึ้นนะครับอย่างที่เราทราบไปแล้วแคนาดาเม็กซิโกขึ้น 25% แต่ชะลอเอาไว้ก่อนอีก30วันจีนปรับขึ้น 10% เลยนะครับซึ่งสิ่งนี้คงจะส่งผลกระทบนะครับต่อเรื่องของเศรษฐกิจในปี 68 แล้วก็ในปี 69 ด้วยนะครับทีนี้ทางด้านของคุณเกรียงไกรบอกว่าสิ่งที่ต้องจับตาคือความขัดแย้งทางการค้าการกดดันสินค้าจากต่างชาติที่เข้ามาแย่งตลาดและก็การกระทบต่อภาคการผลิตของไทยสินค้าต่างประเทศล้นตลาดนะครับจากปัญหาสงครามการค้าและ decoupling คือการแยกขั้วจะทะลักเข้ามาอย่างบ้านเราส่งผลกระทบต่อการผลิตและการจ้างงานในบ้านเราด้วยทีนี้ไปดูกันบ้างว่า อุตสาหกรรมใดกันบ้างที่จะได้รับผลกระทบนะครับคุณเกรียงไกรบอกว่ากลุ่มสินค้าที่จะได้รับผลกระทบมากได้แก่อะไรเหล็กพลาสติกเครื่องใช้ไฟฟ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเครื่องนุ่งห่มแก้วและกระจกและสุดท้ายคือเครื่องสำอาง7กลุ่มแล้วกันนะครับ คุณเกรียงไกรบอกว่าปี 68 แนวโน้มขยายตัวเศรษฐกิจจำกัด เพราะการกีดกันทางการค้าที่รุนแรงทิศทางค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นความท้าทายนะครับต่อการส่งออกภาคอุตสาหกรรมบางสาขาเจอกับการแข่งขันจากสินค้าต่างชาติทะลักเข้ามาแข่งขันอุปสงค์ภายในประเทศยังอ่อนแอจำเป็นนะครับในการวางแนวทางเพื่อลดผลกระทบทั้งระยะสั้นและระยะยาวโดยการใช้ประโยชน์จากการกระแสการแยกขั้วนะครับก็คือ decoupling ของตัว supply chain เพื่อที่จะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศหรือว่า foreign direct investment ทีนี้ถามว่าแล้วปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราสามารถดึงดูดเงินการลงทุนได้ขนาดไหนพบว่าปีที่ผ่านมาคือปี 67 มีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะครับสูงมากนะครับสูงสุดในรอบ 10 ปีเลยนั่นก็คือ 1.14 ล้านล้านบาทนะครับแล้วตอนนี้ก็จะต้องมีการเร่งทำข้อตกลงนะครับทางการค้าเพิ่มเติมขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามี FTA ฉบับล่าสุดเลยนั่นก็คือ FTA ไทยกับ EFTA ที่เพิ่งสำเร็จนะครับแต่อยากให้ทำเพิ่มเติมขึ้นไปเสริมความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยเทียบกันกับประเทศเพื่อนบ้านที่ก็อาจจะมี FTA เนี่ยจำนวนมากฉบับและครอบคลุมมากตลาดมากกว่านั่นเองครับ
นอกจากนี้นะคะทางกกร.เองนะคะก็หวังนะคะว่าสิ่งที่ภาครัฐควรทำก็คือการเตรียมรับมือนะคะเพราะว่าเราน่าจะเห็นผลทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเกิดขึ้นนะคะล่าสุดเองก็เลยพูดถึงการใช้โอกาสเจรจาระดับรัฐกับจีนนะคะซึ่งตอนนี้ทางด้านของคุณแพทองธารชินวัตรก็กำลังอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็เตรียมหารือกับผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิงด้วยนะคะซึ่งการพบปะกันในครั้งนี้ภาคเอกชนก็คาดหวังนะคะว่าทางด้านของรัฐบาลไทยนะคะจะใช้วิธีในการเจรจาแบบรัฐต่อรัฐในโอกาสนี้ด้วยจะได้ป้องกันแล้วก็บรรเทาการใช้มาตรการทางการค้าจากฝั่งสหรัฐซึ่งเราเองจะได้รับผลกระทบทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมแน่นอนนะคะ นอกจากนี้นะคะยังควรจะใช้เวทีนี้ในการสร้างความร่วมมือระหว่างจีนแต่ไม่ใช่กับแค่ไทยค่ะแต่ว่าเป็นระดับอาเซียนด้วยนะคะแล้วรวมถึงมีการสนับสนุนด้านกฎหมายกฎระเบียบการค้าจะได้สามารถสนับสนุนเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการทางการค้าของสหรัฐและบูรณาการการช่วยเหลืออุตสาหกรรมภายในประเทศรวมถึงปฏิรูปกฎหมายเพื่อรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะควรจะมีมาตรการการค้าเพิ่มเติมนอกเหนือจากมาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดหรือว่าตัว anti dumping เพื่อจะลดระยะเวลาในการไต่สวนการใช้มาตรการทางการค้าเพราะว่ายิ่งใช้เวลานานนะคะผลกระทบหรือว่าความเสียหายก็จะขยายวงได้นอกจากนี้ก็ควรจะมีมาตรการควบคุมการนำเข้าตามพรบการส่งออกไปยังต่างประเทศและการนำเข้ามาในราชอาณาจักรในสินค้าในปีพุทธศักราช 2522 ที่เป็นพรบที่ประกาศไว้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ทางภาคเอกชนเนี่ยส่งเสียงไปยังภาครัฐก็คือรัฐบาลควรควบคุมการตั้งหรือขยายโรงงานค่ะรวมถึงให้การส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีกำลังการผลิตเกินความต้องการแล้วก็ควรจะกำกับดูแลภาคอุตสาหกรรมในเขตฟรีโซนอย่างเข้มงวดนะคะจะได้ป้องกันการลักลอบนำสินค้าและวัตถุดิบเนี่ยมาขายในประเทศรวมถึงจะได้ส่งเสริมสินค้าที่ผลิตในประเทศด้วยซึ่งทางด้านของภาคเอกชนเองนะคะอย่างสภาอุตสาหกรรมเองเนี่ยนะคะเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น MIT ค่ะสินค้าที่ได้รับการรับรองว่าเป็น Made in Thailand นะคะซึ่งทางด้านของคุณเกรียงไกรพูดชัดเลยว่าอยากให้ภาครัฐเนี่ยแหละในการจัดซื้อจัดจ้างนะคะปีหนึ่งเนี่ยหลายแสนล้านบาทสนับสนุนภาคเอกชนที่ Made in Thailand นะคะเพราะเดิมทีค่ะคุณเกรียงไกรบอกว่าเวลาถ้าพูดถึงเรื่องของการประมูลเนี่ยนะคะหรือว่าการพิชชิ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือโดย TOR เขาก็จะอยากได้สินค้าหรือบริการที่ราคาถูกที่สุดซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะคะมักจะได้ประโยชน์จากทางด้านของผู้นำเข้าจากประเทศจีนก็คือเงินจากซื้อจัดจ้างจากภาครัฐเนี่ยก็หลุดไปยังกระเป๋าของผู้ประกอบการชาวจีนค่ะตรงกันข้ามค่ะถ้าปรับกฎเกณฑ์สักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทำให้สินค้าและบริการที่ภาครัฐจะจัดซื้อจัดจ้างอยู่แล้วเนี่ยนะคะเอาเงินรัฐมาใช้เนี่ยเป็นสินค้าไทยที่เป็น Made in Thailand ก็น่าจะทำให้อานิสงส์กลับมายังผู้ประกอบการไทยซึ่งเขาก็จะมี criteria ชัดเจนนะคะว่าสินค้าแต่ละประเภทนั้นเป็น local content มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะ qualify ได้อย่างไรว่านั่นเป็น Made in Thailand จริงๆซึ่งคุณเกรียงไกรบอกว่าอยากจะผลักดันเรื่องนี้มากๆแล้วก็ถ้ารัฐไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยก็เลยอยากส่งเสียงไปยังภาครัฐโดยเฉพาะระบบการจัดซื้อจัดจ้างนั่นเองนะคะโดยควรเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะนอกเหนือจากเรื่องของสินค้าที่ Made in Thailand แล้วเนี่ยก็ควรจะให้ภาคเอกชนไปมีความคิดความเห็นข้อเสนอแนะเตรียมรับมือกับนโยบายการค้าของฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะหรือว่าตัว PEA ที่เขามีการตัดกระแสไฟฟ้าส่งไปยังเมียนมา 5 จุดแล้วเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยผลเป็นอย่างไรทางฝั่งของคุณเกรียงไกรบอกนะคะว่าอาจจะส่งผลต่อการค้าชายแดนบ้างแต่น้อยมากค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันเมียนมาเนี่ยมีเหตุการณ์ความไม่สงบภายในประเทศอยู่แล้วประชากรของเขาก็เลยมีความต้องการสินค้ามากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคดังนั้นถ้าถามว่าจะกระทบไหมก็อาจจะมีสินค้าเฉพาะจุดค่ะที่ได้รับผลกระทบแต่ว่าเล็กน้อยถึงน้อยมากๆเลยค่ะ
ท่ามกลาง trade war เวอร์ชัน2.0 โดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะครับจากการที่บ้านเราได้ดุลการค้าจากสหรัฐนะครับทีนี้บ้านเราเองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบไปเต็มๆด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับมิติเพิ่มเติมเป็นอย่างไรบ้างที่ผ่านมาเวลาที่เรารายงานนะครับว่าประเทศไทยนั้นได้ดุลการค้านะครับเวลาที่เรามีการทำการค้าขายกับสหรัฐเป็นอันดับที่12นะครับถ้าเทียบไปแล้วก็คืออยู่ที่นะครับ 40,000 กับ700 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวเลขของปี 2023 ครับทีนี้ถ้าเกิดเราดูตัวเลขของปีที่แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยเก็บได้เฉพาะเดือนมกราคมถึงเดือนพฤศจิกายนคือ 11 เดือนเพราะว่าธันวาคมยังไม่ออกพบว่าเราได้ดุลการค้าเพิ่มมากไปกว่าปี 2023 อีกนะครับกล่าวคือที่ 41,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐและก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้ากับสหรัฐเป็นอันดับที่ 10 เลยนะครับก็มีความหมายพวกเราติดท็อป 10 แล้วก็น่าจะถูกเรดาร์จากสหรัฐอเมริกาไปไม่มากก็น้อยด้วยทีนี้จะเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรบ้างทางด้านคุณบุรินทร์อดุลวัฒนะนะครับกรรมการผู้จัดการและก็ Chief Economist ของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็คือ KResearch บอกแบบนี้ครับดูจากปัจจัยความเสี่ยงต่างๆแล้วก็คือ risk ต่างๆแล้วเนี่ยประเทศไทยคงไม่รอดมาตรการการขึ้นภาษีอย่างแน่นอนครับทีนี้ไปดูกันบ้างครับว่ารายการสินค้าแต่ละประเภทนี้เนี่ยอะไรที่สหรัฐเองยังจำเป็นต้องนำเข้าจากเราและเราสามารถลดการได้ดุลทางการค้าด้วยการนำเข้าสินค้าเพิ่มเติมขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับคุณรินบอกว่าสินค้าไทยบางประเภทอาจรอดจากมาตรการตรงนั้นได้เช่นสินค้าที่สหรัฐขึ้นภาษีไปแล้วก่อนหน้านี้และสินค้าที่พวกเขาไม่ได้ผลิตหรือว่าสินค้าที่ไม่ได้ช่วยนะครับในการเพิ่มการจ้างงานในสหรัฐถามว่ามีอะไรบ้างยางล้อสินค้าที่ใช้แรงงานสูงเช่นสิ่งทอครับคุณบุรินทร์บอกว่ายางล้อนะครับเป็นสิ่งที่สหรัฐเนี่ยไม่ได้ผลิตแข่งกับไทยดังนั้นการขึ้นภาษียางคงไม่ได้ช่วยการเพิ่มการจ้างงานที่บ้านเขาอยู่แล้วนอกจากนี้ครับสิ่งทอเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็น labor intensive เป็นสินค้าที่ใช้แรงงานมากก็อาจเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแหละครับที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสหรัฐสาเหตุเพราะค่าแรงในสหรัฐค่อนข้างสูงยังไงก็ต้องผลิตที่บ้านเราอยู่ดี คำถามคือที่บอกว่าเสี่ยงเนี่ยแล้วเขาจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับบุรินทร์คาดการณ์บอกว่าจะเกิดขึ้น 1 เมษายนของปีนี้ถามว่าทำไมเพราะมันเป็นวันที่ทรัมป์เนี่ยกำหนดเส้นตายให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังแล้วก็ USTR United States Trade Representative นี้เนี่ยนะครับผู้แทนการค้าสหรัฐสอบสวนหาสาเหตุที่ทำให้สหรัฐขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นและให้เสนอแนวทางแก้ไขรวมถึงมาตรการในการเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นกับสินค้าจากทั่วโลกด้วยคุณบุรินทร์แนะนำบอกว่ากลยุทธ์บ้านเราในการรับมือครับคงจะต้องเปิดตลาดให้กับธุรกิจสหรัฐเยอะขึ้นหรือเพิ่มการนำเข้าสินค้าของสหรัฐเพื่อลดการได้ดุลการค้ากับทางสหรัฐเอง โดยยังบอกว่าตอนนี้สหรัฐกำลังทบทวนหรือว่ารีวิวอยู่และทีมเจรจาของบ้านเรามีเวลาไม่ถึง2เดือนครับดังนั้นทีมเจรจานะครับซึ่งคุณบุรินทร์บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครต้องรีบไปเจรจาแล้วพยายามที่จะลดการเกินดุลการค้าในช่วงนี้ลงไปด้วยเพื่อไม่ทำให้ไทยเนี่ยเสียฐานการผลิตในปัจจุบันไป ส่วนการลดการเกินดุลการค้าสหรัฐนะครับก็มองว่าทำได้หลายแบบครับการเปลี่ยนจากการซื้อสินค้าประเทศอื่นนะครับที่ไทยเนี่ยนำเข้าอยู่แล้วไปซื้อสินค้าที่ผลิตจากสหรัฐ นอกจากนี้ครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยคือ KResearch ประเมินบอกว่า มีสินค้าไทยนะครับที่อาจต้องนำเข้าเพิ่มเติมจากสหรัฐมีอะไรบ้างครับน้ำมันดิบครับเคมีภัณฑ์ก๊าซธรรมชาติเครื่องบินเล็กถั่วเหลืองและก็ข้าวสาลีสำหรับผลกระทบจากมาตรการกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ KResearch ประเมินเอาไว้ว่าถ้าสหรัฐขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนอัตรา 60% เก็บภาษีประเทศอื่นๆทั่วโลกคือ Universal Tariff 10% อย่างที่เคยประกาศเอาไว้ในช่วงหาเสียงจะกระทบถึงการส่งออกของไทย 0.5% ในเชิงลบนะครับและอาจทำให้เงินบาทก็ปรับตัวอ่อนค่าลงไปถึงระดับ35บาทต่อดอลลาร์ได้เหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นต้องรอดูนะคะ เพราะว่าจริงๆ ทรัมป์เองเขามีการกำหนดนะคะให้ทีมงานเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะคะว่ามีประเทศไหนเนี่ยนะคะเข้าข่ายที่ทำให้สหรัฐเสียเปรียบทางการค้าบ้างเราเองถ้าติด list แบบนี้ก็แน่นอนนะคะว่า1 เมษายนถ้าเขาประกาศมาอาจจะมีมาตรการภาษีตามมาด้วยเช่นกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ